สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามเมืองไทยวันนี้เราเดินทางมาไกลแล้วครับที่จังหวัดเชียงรายครับภาคเหนือของประเทศไทยวันนี้ผมมาอยู่ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดเชียงรายเลยครับที่นี่คือ มัสยิดดารุลอามานนะครับจริงๆอาคารนี้สร้างขึ้นมา ได้15 ปีนะครับเมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้เป็นอาคารนี้แต่เดี๋ยวเราไปดูว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะครับแต่วันนี้มาที่นี่แล้วคุณก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับว่ามัสยิดที่นี่สังเกตไหมครับอย่างหนึ่งเลยที่จะทำให้เห็นก็คือมัสยิดที่นี่มีภาษาจีนเพราะที่นี่ก็จะเป็นลักษณะของคนจีนจีนห่อบ้างอะไรบ้างในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายเชียงใหม่เราก็จะได้พบกับแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นมัสยิดนั่นเองครับ ตอนนี้ ผมมายืนอยู่หน้ามิมบัตเลยครับมิมบัตนี่ก็คือจะมีอยู่ในทุกๆมัสยิดอยู่แล้วนะครับที่นี่จะเป็นลักษณะของ ด้านขวางนะครับไม่ใช่ด้านตามยาวถ้าเกิดว่าหลายๆที่ที่ผมพาไปเนี่ยก็จะเป็นตามยาวนะครับแต่ตรงนี้พอเราเข้ามาปุ๊บ พี่น้องประชาชนที่มาละหมาดก็จะอยู่ขวางนะครับ ที่นี่ก็คือมิมบัตครับมิมบัตของที่นี่ก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะครับถ้าต่างศาสนิกก็จะเข้าใจว่ามิมบัตก็คือที่ที่ผู้นำทางศาสนาก็จะขึ้นมากล่าวถึงเรื่องของหลักของศาสนาอิสลามบ้างแล้วก็จะมีกล่าวถึงว่าเราในสังคมจะทำอะไรกันนั่นเองนะครับก็จะเหมือนกันกับในทุกศาสนาแต่ว่าอิสลามเนี่ยจะต้องมีแต่ว่าที่นี่อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าที่นี่จะผสมผสานระหว่างมี ภาษาอาหรับภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนเพราะฉะนั้น เดี๋ยวค่อยไปคุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมอยากให้รู้ว่าที่นี่เป็นยังไงแล้วแปลเผ่าพันธุ์มาอย่างไรนะครับนี่แหละครับเพราะที่นี่คือมัสยิด ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายและเป็นมัสยิดประจำจังหวัดเชียงรายด้วยครับ นะครับแนะนำตัวเองก่อน
ครับก็ผมนายจำนงดำรงเมืองครับเป็นคณะกรรมการประจำมัสยิดดารุลอามานครับ
ที่นี่เป็นมัสยิดประจำมัสยิดกลางจังหวัด
เป็นมัสยิดประจำจังหวัดครับประจำจังหวัดดั้งเดิมเลยครับ
โอ้แล้วที่นี่สร้างมากี่ปีเอาอาคารใหม่นี่ก่อน
อาคารใหม่นี้ประมาณ14 ปีครับ
14 ปีนะแล้วแต่เดิมเลยครับแต่เดิม
ครับ แต่เดิมดั้งเดิมคืออันนั้น50 ปีนี้ถูกรื้อถอนมาแล้วเพราะมันชำรุดมากครับปูนก่อนหมดเลย ก็เลยสร้างใหม่ครับ
ท่านี้ผมเท่าที่มาที่นี่นะเราจะเห็นสถานที่อะไรตลอดนะผมอยากรู้ตรงนี้ว่ามันเริ่มต้นมันเป็นยังไงหรือว่า
ครับครับครับ
พวกชาวจีนที่เป็น
อ๋อต้นกำเนิดคือชาวจีนครับที่มาบุกเบิกมาค้าขายเป็นจีนฮ่อนะครับมาจากครับจีนฮ่อครับที่มาตั้งรกรากก็ซื้อที่แล้วก็ทำมัสยิดเป็นจุดศูนย์รวมที่ว่าประกอบศาสนกิจมาจากจีนยูนานครับ
จีนห่อ อ๋อที่นี่ถ้าว่าต้นกำเนิดจริงๆมาจากจีนยูนานนะ
ก็ครับ ครับครับมาจากจีนยูนานครับ
เพราะว่าถ้าเรามาเนี่ย ภาคอื่นจะไม่มีอ่ะถ้ามาเชียงรายหรือว่าเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับเราจะเจอที่เป็นพวกจีนห่อเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
แต่ก็อยู่ผสมผสานกันนะ
ก็มันจะมีแขกปากีหรือว่าไอ้บังกลาเทศบังกะลีอะไรทุกอย่างที่มาค้าขายผ้าก็มาร่วมละหมาดที่นี่ก็ครับมาที่นี่หมด
ที่นี่หมด อืม
ก่อนที่จะแยกไปอยู่ที่ห้าแยกเนาะอันนั้นคือเขาแยกตัวไปสร้างมัสยิดปากีสถานคือไปตั้งที่โน่นอีกที่
สรุปแล้วในเมืองเชียงรายมีกี่มัสยิดนะ
น่าจะมี ในจังหวัดเชียงรายนะ7มัสยิดครับที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับครับที่ไม่ถูกต้องก็
7 มัสยิด อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นมัสยิดกลางจังหวัด
ครับมัสยิดประจำจังหวัดเลยดั้งเดิมเลยครับ
และที่นี่คณะกรรมการก็อยู่ที่นี่ด้วย คณะกรรมการประจำจังหวัดทำงานที่นี่ด้วยไหม
ก็อยู่ รอบๆเนี่ยครับครับทำงานที่นี่
อ๋อถ้าว่าที่นี่ก็เป็นศูนย์กลาง
ครับ ครับเป็นศูนย์กลางครับทั้งกรรมการจังหวัดก็ทำงานที่นี่ครับเป็นจุดศูนย์รวมครับ
แล้วเวลาที่นี่มีประชากรเยอะไหมอิสลามที่มาละหมาด
ก็ ที่สัปรุษเราก็ประมาณ500 ถึง 600 คนครับเดี๋ยวนี้กำลังสำรวจใหม่ ว่าสัปรุษดั้งเดิม ที่เสียไปแล้วก็คัดออกเอาเด็กๆรุ่นใหม่เข้ามาทำ ก็คือว่าอยากจะให้อัปเดตว่าต้องรายงานกระทรวงมหาดไทยว่า สัปรุษมัสยิดดารุลอามานเนี่ยทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับที่มี 7
มีเท่าไหร่ อ๋อจะต้องมีเสียไปด้วยมีเกิดใหม่ด้วย
ครับครับมีเกิดใหม่แล้วตะเสียไปมั่งครับ
แล้วที่นี่มีกูโบสไหมฮะ
ก็ทำ มีครับคูโบครับมี
กูโบสอยู่ข้างหลัง
ไม่อยู่ที่โน่นฮะ
หรือว่าเราอยู่คนละที่เลย
ไปทาง ค่ายเมืองลายครับ
อันนี้กระโบกูโบสเนี่ยเป็นรวมไหมรวม
ดั้งเดิมอันนี้ 100 กว่าปีครับ
ไหมหรือว่าเฉพาะของมัสยิดไหนบ้าง
ก็รวมครับรวมใช้ครับครับครับ
ทุกมัสยิดสามารถที่คือพี่น้องมุสลิมที่เสียชีวิตสามารถที่จะฝังที่นั่นได้
ที่มาจากภาคใต้หรือว่าภาคกลางที่มาทำงาน
ก็มา ฝังที่นั่นได้หมด
ถ้าว่าเกิดเสียชีวิตที่นี่ทางนี้ก็จัดการให้
เหมือนเป็นกูโบสกลางเลย
ครับ ไม่ได้แยกว่าคุณไปอยู่ที่โน่นแล้วมาตายไม่ใช่
ใช่ใช่ บางหลายหลายที่เป็นอย่างนั้นนะ
ครับอยู่ต่างประเทศมาเสียที่นี่ก็ทางนี้ก็จัดการให้ครับ
ใช่ใช่ เพราะเนี่ยจริงๆแล้วหลักของพี่น้องอิสลามเป็นอย่างนี้มาตลอดและรายการเนี้ยเป็นรายการที่ผมพยายามทำให้ทั้งต่างศาสนิกด้วยให้เข้าใจ
ครับครับครับ ครับครับครับ
อิสลามว่าเราชีวิตประจำวันเป็นยังไงหลักของอิสลามเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่เนี่ยผมอยากให้มาอย่างที่ว่าผมบอกไงว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสานของจีนใช่ไหมจีนไทย
ครับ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 มีจีน
อิสลามเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะ
ครับ
แปลกกว่าหลายๆจังหวัดที่ผมพาไปยิ่งเฉพาะทางใต้กับตรงเนี้ยจะแตกต่างกันมากเลย
ครับ ครับครับ
อืม
ที่ดูโดมข้างบนเป็นเก่งจีนนะอันนี้คือท่านวันนอร์มูฮัมหมัด
อ๋อ
ท่านมาออก
ออกแบบให้
ไอเดียให้ครับว่าไอ้สมควรจีนต้องมีเก่งจีนอนุรักษ์ไว้หน่อย ต่างชาติมาเห็นว่าเอออันนี้มันจีนเก่งจีนใช่
ใช่ใช่ใช่ เขาจะได้รู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นมัสยิดที่เป็นมีเก๋งจีนด้วยเป็นแบบเป็นจีนด้วยซึ่งทั่วไปอ่ะบางคนทั่วไปยังไม่ค่อยเข้าใจอะนะว่าคนจีนเป็นอิสลามมีด้วยเหรอคือบอกเยอะเลยคุณลองมาที่เหนือนะครับแล้วก็เวลาออกบวชออกคยีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไหมละหมาดข้างบน
มันแปลกดี ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ ครับเยอะครับ ก็ประมาณ300กว่าคนมีอยู่ครับ ส่วนมากจะไปต่างจังหวัดไปติดธุระก็ไม่ได้มากลับบ้าน
ใช่ใช่อยู่ที่ไหนก็ทำตรงนั้น
ครับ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 ทำตรงนั้น
<laughs> แล้วก็บางทีก็ญาติพี่น้องไงไหมก็ต้องไปรวมกันไปอะไร
ครับ ก็เพิ่งจัดงานมอลิดผ่านไปไม่เดือนที่แล้วนี่เอง
ปีหนึ่งเราจัดงานกี่ครั้งอะพอเราต้องหารายได้
ก็มันจะมีงานมอลิดครั้งเดียวแต่นั้นจะมีเหมือน
แล้วเราต้องหารายได้ งานหารายได้เข้ามัสยิดไหมเราได้ งบประมาณจากรัฐไหม
ก็ ตามจุดประสงค์จริงก็ชาวจีนเขาว่าครั้งหนึ่งก็จัด เผื่อว่าจะได้มาใช้จ่ายใน
ใช่มันต้องมีเงินสำรองไว้
เงินนะครับสำรองแต่ที่นี่ บรรพบุรุษเขาที่ทำนี่เขาซื้อที่ไว้ที่ในตลาด ทำอาคารให้เช่าก็เก็บตัวนั้นมาบริหาร
อืม อ๋อใช้
มัสยิด
คือทุกทั่วไปทุกมัสยิดอ่ะสังเกตนะ
ทุกอย่างครับต้องปกครองตัวเองได้ครับ
ทุกมัสยิดเลยก็จะต้องพยายามจัดงานหาทุนไว้สำหรับหนึ่งปีว่าต้องมีเกี่ยวกับเครื่องโรงเรียนเพราะที่นี่ผมรู้สึกข้างบนมีโรงเรียนด้วยใช่ไหม
ครับครับ ครับครับครับ ครับ มีเรียนครับครับ
สอนศาสนาด้วย
มันจะมีวันอาทิตย์เรียนอามันครับที่
อืม
ผู้ที่มารับศาสนาอยากจะรู้หลักศาสนาว่าต้องทำตัวยังไงต้องทำยังไงอย่างเช่นความรู้ที่ว่า เกิดมาจากพ่อแม่แล้วไปเรียนสายสามัญเลยไม่ได้ซึมซับเรื่องศาสนา
ศาสนาอิสลาม
อยากจะรู้ว่าเอ๊ะการที่พ่อแม่เสียหรือว่าทำอะไรเนี่ยต้องอาบน้ำยังไงอาบน้ำมัยัดยังไงต้องรู้ทุกคนนะ
ต้องทำอย่างไร
อามันทุกคนพื้นฐานครับ
ใช่เป็นสิ่งพื้นฐานเลย
ที่ไปพูดได้ว่าเออฉันก็รู้เรื่องศาสนา
อืม
เพราะเอาไปสามัญมากกว่าพอทำงานแล้ว
ใช่
อยากบั้นปลายชีวิตอยากจะรู้ ก็ถึงว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียนจนถึงหลุมกูโบเลย
ถูกต้อง
ใช่ตั้งแต่เกิดถึงหลุมกูโบใช่ใช่ต้องเรียนรู้ครับพ่อแม่เราก็ต้องทำปฏิบัติให้ท่าน
ใช่เพราะเราบอกอยู่แล้วว่าเราต้องศึกษา เราต้องเรียนรู้
ก็เลยว่าเปิดสอนอามันวันอาทิตย์ครับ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 
ไม่อันนี้ดีอันนี้ดีเลยนะผมรู้สึกว่าผมก็ห่วงนะเราก็เป็นคนที่พอเราเริ่มมีอายุเราก็เอ๊ะแล้วคนรุ่นต่อๆไป
ครับครับครับใช่ใช่ ครับครับจะไม่เป็นครับครับ
จะมีสานต่อไหมเพราะรุ่นเรานี่รุ่นเราก็จะสานต่อกันมาตลอดใช่ไหม
ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งและผมอยากให้ทุกๆมัสยิดแหละทำแบบนี้เพราะว่าการต่อรุ่น
ครับ ครับครับ ครับครับใช่ใช่
มันจะต้องมีและการสืบสานวัฒนธรรมนะมันจะต้องมีต่อไปนะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็ที่นี่เองเขามีการประชุมคณะกรรมการปีหนึ่งกี่ครั้ง
ก็ ปีหนึ่งกรรมการประจำมัสยิดก็12 ครั้งเท่ากับจังหวัดเหมือนกัน
อ๋อ12ครั้งเหมือนกัน
ครับ <chuckles>
สรุปแล้วนะครับที่นี่ก็คืออยากให้มาอย่างหนึ่งเลยครับถ้าเกิดว่ามาเที่ยวก็ได้ถ้าเกิดว่าคนต่างศาสนิกอยากรู้เข้ามาเลยครับอยากรู้เรื่องราวของศาสนาอิสลามอะไรมาสอบถามกันได้
12 ครั้ง ครับ ครับ ครับครับ ครับ
เราไม่ได้ปิดกั้นอิสลามไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้แบบว่าเฉพาะตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจกันตรงกันแล้วก็ศึกษาเพราะเราเป็นพหุวัฒนธรรม
ครับ ครับครับ
เราอยู่ร่วมกันอย่างที่เนี่ย ใช่ไหมทั้งพุทธทั้งคริสต์อิสลามเนี่ยผมเห็นมีอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ
นี่แหละครับคือความงดงามของประเทศของเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ <chuckles>
อัส สลามแล้วก็โอกาสหน้าผมก็จะพยายามพาไปที่ต่างๆอีกนะครับแต่สิ่งหนึ่งอยากที่ให้มาที่นี่ก็คือถ้าคุณมาที่เชียงรายแล้วคุณต้องมาที่มัสยิดกลางตรงนี้แล้วคุณก็จะมาดูแล้วคุณก็จะเห็นแบบนี้แหละครับที่ผมเล่ากันให้ฟังนี่แหละครับว่าเป็นเชื้อสายที่ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นมุสลิม ต่างประเทศต่างอะไรก็จะมารวบรวมกันอยู่แล้วก็ต่อรุ่นต่อหลานกันมาเรื่อยๆนะครับวันนี้อัสลามเมืองไทยก็พาท่านมาที่นี่นะครับวันนี้สำหรับผมและก็บังนะครับก็สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับครับ อืม
ก็เพราะว่าไทยรักกันไทยรักกันมองตาก็รู้ใจ ไทยรักกันไทยรักกันสื่อสารด้วยหัวใจ แม้ต่างกันทางศาสนาไม่มีปัญหาเรารักกันได้ด้วยมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงใยในแผ่นดินนี้ คือแผ่นดินไทย